สวัสดีค่ะวันนี้แคร์จะมาสอนโหลดเพลงเป็นไฟล์ mp3 กันนะคะ ตอนแรกเราก็เข้า YouTube เลยค่ะ เราหาเพลงที่เราชอบนะคะ สมมติว่าแคร์เอาเพลงใครคิดถึงนะคะ ของพี่เบิร์ดตอนนี้นะ เราก็คลิกเข้าไปนะคะที่หน้าจอ แล้วเราจะเห็นคำว่าแชร์นะคะ กดคำว่าแชร์ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ copy link นะคะ แล้วเราก็ไปที่ Google ค่ะเข้าไปเลยนะ เข้าไปในหน้า Google นะคะ แล้วเราก็จะพิมพ์ keyword คำว่าแปลงเพลงเป็นไฟล์นะคะ ให้เลือกอันที่2นะคะ แค่ใช้อันที่2ตรงนี้นะ ถ้าใครทำตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ user ที่เรา copy มาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดนะคะ เป็น mp3 mp4 หรือตัว HD นะคะ สามารถทำได้เลย แล้วเขาก็จะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้คลิกแถบสีเขียวนะคะ ด้านล่างกดดาวน์โหลดไปเลยจ้า มุมขวาบนนะคะ ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดอยู่นะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จนะคะ เขาก็จะเด้งไฟล์ขึ้นมาให้เรานะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ไฟล์ตัวนี้เขาจะไปอยู่ในโฟลเดอร์นะคะของไฟล์ตัวนี้เนาะ สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ สามารถเอาไปใช้กับโปรแกรมลองมาดูเสียงได้
ยงไม่นานก็เปลี่ยนผัน
เสียงชัดแจ๋วนะคะ
ไป
ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์เพลงมาให้เราแล้วนะจ๊ะ
แต่อาจไม่ใช่สำหรับฉัน
ต่อไปค่ะ
ที่
เราก็อาจจะเอาไปใช้กับโปรแกรมนะคะวิดีโอต่างๆ เป็น Viva Video นะคะ ตัวนี้แค่ก็ใช้บ่อยมากๆนะคะ เป็นเราหรือว่าอาจจะเป็นอีกอันหนึ่งก็คือ เป็นโปรแกรมวิดีโอที่แคร์ใช้บ่อยเหมือนกันก็คือ PhotoGrid นะคะ ตัวนี้นะจ๊ะ ลองเอาเทคนิคไปใช้กันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ